หลักปรัชญาแห่งการปกครองตน ใน episode นี้ครับ ผมจะนำบทสรุปจากหนังสือ Discipline is destiny ของคุณ Ryan Holiday มาทำเป็น podcast ผมจะสรุปออกมาเป็นทั้ง สาม phase นะครับ คนที่มีระเบียบวินัยในชีวิต คือคนที่ปกครองตนได้ ตรงกันข้าม ใครก็ตามที่ไม่มีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิต เขาจะเป็นทาสของชีวิตและจิตใจ ดังนั้นแล้วใครก็ตามที่เป็นทาสของชีวิต เขาก็จะเป็นทาสในเรื่องอื่นๆด้วย นี่คือบทนิยามของระเบียบวินัยครับ Discipline จากหนังสือเล่มนี้ หากคุณผู้ฟังอยากจะเป็นเจ้านายของชีวิต อยากจะเป็นผู้ปกครองตน ปรัชญาจากหนังสือเล่มนี้ จะมีคำตอบที่ซ่อนอยู่ ใน episode นี้เราจะมาเรียนรู้กับหนังสือ Discipline is destiny ครับ
You are listening to The Library Podcast.
ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้งสองช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะไลบรารีเลิร์น ดอท คอม เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ผมเองก็มีโอกาสได้นำหนังสือเล่มนี้มาสรุป แต่หลังจากนี้ผมจะนำบทสรุปจากหนังสือเล่มนี้เหมือนเดิมครับ แต่จะลงลึกมากขึ้น เพราะอะไร ความมีระเบียบวินัย ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกคนเคยได้ยินคำนี้ เราต้องมีระเบียบวินัย เราต้องมีความสม่ำเสมอ เราจะต้องใช้ชีวิตด้วยการปกครองจิตใจของตัวเองให้ได้ มันพูดเหมือนง่ายใช่ไหมครับ แต่บางครั้งศัตรูที่สู้ได้ยากที่สุด มันก็คือจิตใจของเรานี่เอง ร่างกายของเราจะแสวงหาความสบาย จิตใจของเราจะแสวงหาความสุขแบบผิวเผิน แสวงหาความขี้เกียจก็ว่าได้ นั่นแหละครับคือสิ่งที่ท่านจะต้องเอาชนะไปทั้งชีวิตเลยคำว่า discipline หรือระเบียบวินัยจึงจะเป็นเครื่องมือที่เราทุกคนมี เราจะต้องเอาเครื่องมือนี้ไปต่อกรกับสิ่งเหล่านั้น หากพูดถึงเรื่องของระเบียบวินัย ผมจะนึกถึงประโยคของคุณอิรูทคิปโชเก้ครับ นักวิ่งมาราธอนอันดับโลกนะครับ เขาเคยได้พูดไว้ ระเบียบวินัยในชีวิตเป็นของฟรีครับ คุณผู้ฟังก็มี ผมเองก็มี สิ่งเหล่านี้เราได้รับมาตั้งแต่กำเนิด ดังนั้นแล้วของฟรีสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการสร้างความสำเร็จให้กับชีวิต ในขณะเดียวกันใครก็ตามที่เขาไม่มีระเบียบวินัย เขาจะกลายเป็นทาส เขาจะเป็นทาสให้กับเรื่องอื่นๆ เขาจะเป็นทาสกับ passion เขาจะเป็นทาสของอารมณ์ และเขาก็จะกลายเป็นทาสของชีวิตไปโดยปริยายครับ นี่คือคำนิยามความสำคัญของระเบียบวินัย แล้วผนวกกับที่ผมได้เรียนรู้กับคุณไรอันฮอลิเดย์นะครับ คุณไรอันฮอลิเดย์จะอิงอยู่กับปรัชญาสโตอิก ซึ่งปรัชญาสโตอิกจะอิงอยู่กับเรื่องของระเบียบวินัยมาก ผมจะแบ่งออกมาเป็นทีละ phase นะครับ ผมจะสรุปออกมาเป็นสอง part ใน phase ที่หนึ่งเราจะพูดถึงระเบียบวินัยกับโลกภายนอกครับ โลกภายนอกที่ว่านี้คือ ร่างกาย ร่างกายของเราคือสิ่งที่อยู่กับโลกภายนอก เราควบคุมร่างกายได้ส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งเราควบคุมไม่ได้เลย โรคภัยไข้เจ็บเราอาจจะป้องกันหรือจัดสมดุลให้ร่างกายต่อกรได้ แต่วันใดวันหนึ่งมันจะมีโรคภัยถามหาอยู่ดี ไม่ว่าเราจะดูแลดีขนาดไหน บางครั้งร่างกายของเราก็ส่งสัญญาณแสดงความขี้เกียจออกมา ซึ่งเราควบคุมไม่ได้ แต่บางครั้งเราก็ยังสามารถนำพาร่างกายของเราไปเจอกับความท้าทายได้ นี่จะเป็น phase แรกเป็น part แรกที่ให้คุณผู้ฟังได้มาเรียนรู้กันนะครับ ฉะนั้นผมจะมาเริ่มกันที่ตรงนี้ Part one The exterior อิทธิพลแห่งกายครับ อิทธิพลแห่งโลกภายนอกทางชีวิต คุณไรอันฮอลิเดย์เขาได้เริ่มต้นแบบนี้ ร่างกายของเรา ร่างกายที่คุณผู้ฟังมีอยู่ มือ หู สิ่งทุกอย่างที่เราจับต้องมองเห็นได้ เป็นสิ่งที่เราได้รับมาตั้งแต่กำเนิด เป็นพรอันประเสริฐในการมีชีวิต ถ้าเราไม่มีร่างกาย เราจะไม่มีทางสัมผัสความสวยงามของโลกนี้ ได้แม้แต่นิดเดียวครับ นั่นคือความเป็นจริง จิตวิญญาณและความคิดจะแสดงความปรารถนาที่แท้จริงออกมา ส่วนร่างกายจะนำพาเจ้าจิตวิญญาณกับความคิดไปเจอกับความปรารถนานั้น นี่คือความมหัศจรรย์ของร่างกายครับ คุณไรอันฮอลิเดย์บอกว่า วิธีฝึกระเบียบวินัยในชีวิตจุดแรกเริ่มคือร่างกายนี่แหละครับ เรามาเริ่มกันที่กฎข้อที่หนึ่ง ruling over body หากคุณอยากจะเป็นคนมีระเบียบวินัยในชีวิต จงผลักดันให้ร่างกายเผชิญกับความท้าทายเสมอครับ ข้อนี้จะแสดงถึงการสร้างระเบียบวินัย ชีวิตไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ชีวิตที่ประสบความสำเร็จยิ่งยากเข้าไปใหญ่ Life is suffering หลายชั่วขณะเราจะต้องเจอความเจ็บปวด ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ แต่ชีวิตจะส่งบทเรียนความเจ็บปวดมาให้เสมอ แต่ในทางตรงกันข้าม เจ้าความเจ็บปวด หากคุณพาร่างกายของตัวเองไปเผชิญกับความท้าทายเหล่านั้น มันคือหลักในการสร้างระเบียบวินัยให้กับชีวิต คุณกำลังเป็นผู้ปกครองตนนั่นเอง ผมจำประโยคนึงตอนที่ผมยังเป็นนักเรียนทหารอยู่นะครับ เป็นประโยคที่จะถูกเตือนใจให้กับนักเรียนบ่อยมาก ความลำบากที่เกินทนจะหลอมคนให้ทนทาน ส่วนความสบายที่ยาวนานจะรอนลานความเป็นคน อันนี้คือความเป็นจริง ผมอาจจะกล้าบอกได้เลยว่าในชีวิตจริงนะครับ หากเราพาให้ร่างกายของเราไปอยู่กับความสบายหรือความสุขแบบผิวเผินตลอดเวลา มันเหมือนจะมีความสุขใช่ไหมครับ แต่เชื่อเถอะครับ เมื่อคุณอยู่กับโมเมนต์นั้นหรืออยู่กับสภาพแวดล้อมนั้นไปเรื่อยๆ ร่างกายของคุณจะถดถอย ความสุขของคุณก็จะถดถอยไปด้วย ในทางตรงกันข้าม เมื่อใดก็ตามที่ร่างกายไปทำอะไรยากๆ เช่นครับ ออกกำลังกาย คุมอาหาร ทำงานหนักอย่างมีความหมาย สิ่งเหล่านี้ร่างกายไม่ค่อยชอบครับ แต่เมื่อทำไปเรื่อยๆ คุณจะรู้ได้ถึงรางวัลบางอย่างที่ชีวิตมอบให้ ร่างกายเป็นสิ่งที่แปลกครับ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการความขี้เกียจ แต่เมื่ออยู่กับความขี้เกียจนานๆเข้า ก็จะรู้สึกไม่พอใจ แต่ในขณะเดียวกัน พอจะเอาไปเจอความท้าทาย ก็กลับร้องขอความขี้เกียจออกมา นั่นแหละครับ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมร่างกายคือส่วนแรกที่ท่านจะต้องเอาชนะให้ได้ พาร่างกายให้ผลักดันไปเผชิญกับความท้าทายเสมอ นี่คือกฎข้อที่หนึ่งของ The exterior ข้อที่สอง Attack the dawn จงเอาชนะยามเช้า ให้ได้ครับ เหตุผลที่คุณไรอันฮอลิเดย์เขียนกฎข้อนี้ ผมอาจจะบอกได้ว่าช่วงเวลาที่ต่อสู้กับตัวเองได้ยากที่สุด คือช่วงเช้าครับ โดยเฉพาะหลังจากที่เพิ่งตื่นนอน หลายครั้งเราไม่สามารถต้านทานให้ตัวเองกดปุ่ม snooze นาฬิกาปลุกได้ บางครั้งเราคิดว่าเราตื่นมาแล้วเราจะไปออกกำลังกาย แต่เราก็พ่ายแพ้กับความขี้เกียจของตัวเอง ทุกวันนี้นะครับ ผมจะเอาประสบการณ์ที่ผมเองก็ทำกับชีวิตตัวเองมา ทุกๆเช้า หลังตีห้า ผมจะตื่นไปวิ่ง วันไหนที่ผมวิ่งไม่ได้ ผมจะไปว่ายน้ำ และผมกล้าบอกเลยว่าในทุกกิจวัตรในหนึ่งวัน ไอ้เจ้ากิจวัตรนี้แหละครับ ยากที่สุด ตื่นเช้ามาแล้วไปออกกำลังกาย โดยเฉพาะช่วงไหนที่อากาศหนาวแล้วผมต้องไปว่ายน้ำตอนเช้า มันทรมานมากครับ และผมไม่เคยอยากทำเลย แต่ถ้าผมไม่ทำก็เท่ากับผมแพ้กับร่างกายของตัวเอง ผมพ่ายแพ้กับความขี้เกียจ และผมจะเอาชนะเรื่องอื่นได้อย่างไร อันนี้เป็นปรัชญาชีวิตที่ผมปลูกฝังให้กับตัวเอง ซึ่งส่วนหนึ่งก็มีอยู่ในหนังสือเล่มนี้ คุณไรอันฮอลิเดย์เขาบอกว่า วิธีเอาชนะร่างกายของคุณ ซึ่งเป็นวิธีที่เริ่มได้และท้าทายที่สุด แต่ถ้าคุณทำได้คุณจะชนะเรื่องอื่นๆ ยามเช้า เมื่อคุณตื่นเช้าขึ้นมาทำในสิ่งที่ยากก่อน ส่วนใหญ่มันจะไม่พ้นการออกกำลังกาย เรียนรู้การพัฒนาตัวเอง มันจะไม่พ้นสิ่งเหล่านี้ มันจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับการทำงาน ตื่นเช้ามาอย่าเพิ่งทำงาน พัฒนาตัวเองก่อน นั่นแหละครับคือสิ่งที่ท่านควรจะกระทำ ทีนี้ผมอยากถามคุณผู้ฟังว่า เมื่อทุกท่านตื่นมาตอนเช้า ผมจะถามก่อนว่าตื่นกี่โมง นอนพอหรือไม่ ตื่นสายหรือเปล่า พอตื่นมาแล้วก็ต้องรีบหุนหันพลันแล่นไปทำงานหรือไม่ หรือใครบางคนตื่นเช้ามาทำในสิ่งที่ยากก่อน พัฒนาตัวเองในช่วงเวลานั้น ท่านเป็นคนประเภทไหน ใครก็ตามที่พัฒนาตัวเองในยามเช้าได้ คือคนที่ปกครองตนได้ เขาเป็นคนที่มีระเบียบวินัยครับ นี่คือกฎข้อที่สอง Attack the Dawn กฎข้อที่สาม Quiet being slave อย่าตกเป็นทาสครับ จงอย่าตกเป็นทาสของความขี้เกียจเด็ดขาด เพราะคุณจะเป็นทาสเรื่องอื่นๆด้วย ความขี้เกียจในที่นี้เป็นสิ่งที่ร่างกายและจิตใจมักจะแสวงหาความสบายความสุขแบบผิวเผิน นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาที่มีการตลาดหรือผลิตภัณฑ์อะไรที่ทำให้คนมีความสุขแบบง่ายๆ มันมักจะขายดี ยาเสพติด เรื่องของการใช้เงินฟุ่มเฟือย เรื่องของการไม่ดูแลตัวเองกินอาหารที่มันไม่ดีต่อสุขภาพ มันดึงดูดคนส่วนใหญ่ได้มากเลย เพราะเขาทำและเขาได้โดพามีนเขามีความสุขทันที แต่ทุกท่านครับ มันคือกับดัก มันจะกลายเป็นกับดักที่ทำให้ท่านไปค้นพบกับความว่างเปล่าและความเลวร้ายในชีวิตโดยไม่รู้ตัว ฉะนั้นแล้วเมื่อใดก็ตามที่ท่านตกเป็นทาสของความขี้เกียจ ตกเป็นทาสของการหาข้ออ้างและการแก้ตัว ท่านจะกลายเป็นทาสของชีวิตในท้ายที่สุดครับ ฉะนั้นแล้วข้อนี้ตรงตัวครับ อย่าตกเป็นทาสความขี้เกียจโดยเด็ดขาด เมื่อใดก็ตามที่ร่างกายส่งสัญญาณถึงความขี้เกียจ นั่นเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะพาร่างกายไปเจอกฎข้อที่หนึ่ง พาร่างกายไปเผชิญกับความท้าทาย ruling over your body นี่คือกฎข้อที่สามนะครับ ต่อไปผมจะพูดถึงกฎข้อที่สี่ของ the exterior avoid the superfluous หลีกเลี่ยงที่จะลายล้อมด้วยสิ่งไม่จำเป็นครับ คำว่า the exterior สำหรับ part นี้จะเกี่ยวข้องกับโลกภายนอก สภาพแวดล้อมที่เราใช้ชีวิตอยู่ก็มีผลครับ คุณไรอัน ฮอลิเดย์นะครับ ด้วยความที่เขาอิงกับปรัชญาสโตอิก ปรัชญาสโตอิกจะไม่ใช่ปรัชญาที่พูดถึงเรื่องของการเป็นจุดสูงสุด หรือการเป็นนิพพาน การเป็นนักปราชญ์ไม่ใช่ครับ ปรัชญาสโตอิกพูดถึงการเป็นคนธรรมดาที่ต้องการเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด จะเป็นคนธรรมดาที่เดินไปจ่ายตลาด เดินไปห้าง เดินไปทำงานเหมือนคนทั่วไป เพียงแค่ว่าเป็นผู้ปกครองความคิดและจิตวิญญาณของตัวเอง หนึ่งในวิธีที่จะทำให้จิตวิญญาณและร่างกายของคุณเป็นระเบียบมากที่สุดคือการหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่จำเป็นครับ สิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิต โอ้โห ผมพูดทั้งคลิปก็ไม่จบ แต่ยกตัวอย่างเช่น ทรัพย์สินที่ไม่จำเป็น สิ่งของความสัมพันธ์ที่ไม่จำเป็น หรือแม้แต่ประสบการณ์ต่างๆ ที่บางทีคุณอาจจะไม่ต้องทำก็ได้ เรื่องที่ไม่สำคัญนั่นเอง ผมจะยกตัวอย่างถึงเรื่องของการใช้เงิน หลายครั้งเราหาเงินมามาก เราหาเงินราวกับว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต แต่เมื่อลองมาคิดดูดีๆ หลายครั้งเช่นกัน ที่เราหาเงินมาเพื่อไปซื้อของที่ไม่จำเป็น หรือหลายครั้งเราต้องยอมที่จะละทิ้งค่านิยมหรือคุณธรรมของตัวเอง เพื่อที่จะทำให้คนที่เราไม่ชอบ มาประทับใจเรา คุณผู้ฟังพอเห็นอะไรไหมครับ เมื่อใดก็ตามที่เราลายล้อมไปด้วยสิ่งฟุ่มเฟือยหรือสิ่งที่ไม่จำเป็น ความคิดจิตใจและชีวิตของคุณก็จะยุ่งเหยิงตามไปด้วย นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมแม้แต่มหาเศรษฐีระดับโลกจึงยังเจอปัญหาเรื่องของความทุกข์ แม้เขาจะมีสิ่งต่างๆรอบตัวมากมายก็ตาม บางครั้งการที่เราไม่มีความสุขอาจไม่ได้หมายความว่าเรามีน้อยเกินไป บางทีมันอาจจะพลิกผันตรงกันข้ามครับ เราอาจจะมีมากเกินไป เราเลยยุ่งเหยิง ฉะนั้นข้อนี้ตรงตัวและลึกซึ้งครับ หลายครั้งเรามองข้ามข้อนี้ avoid the superfluous หลีกเลี่ยงที่จะลายล้อมด้วยสิ่งที่ไม่จำเป็น ต่อไปข้อที่ห้า sweat the small stuff ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตครับ ในหนังสือ Discipline is destiny คุณไรอัน ฮอลิเดย์เขาเขียนไว้ดีมากเลย ผมจะยกตัวอย่างถึงโค้ชบาสเกตบอลนะครับ จอห์นวูเดน คุณจอห์นวูเดนครับ ในตอนที่เขามาคุมทีมใหม่ๆ เขาไม่ได้ให้นักกีฬาของเขาไปโฟกัสว่าเราจะต้องได้แชมเปี้ยนชิพ เราจะต้องเอาชนะคู่แข่งเป็นเอาชนะต่อเนื่องเป็น สิบ เกม ยี่สิบ เกม ไม่ครับ สิ่งที่โค้ชจอห์นวูเดนทำ เขาไปบอกนักกีฬาของเขาว่า สิ่งที่คุณจะต้องทำหลังจากนี้คือการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ตู้ล็อกเกอร์ของคุณเป็นระเบียบหรือเปล่า เวลาคุณเก็บเสื้อผ้าเข้าไปในตู้ล็อกเกอร์ คุณได้พับเสื้อผ้าเหล่านั้นแล้วหรือยัง การโกนหนวด การดูแลความสะอาดของตัวเอง คุณใส่ใจมากแค่ไหน หนวดเคราของคุณโกนเรียบร้อยหรือไม่ เพราะถ้าคุณไม่ดูแลรูปลักษณ์ภายนอกของตัวเองอย่างเข้มงวด คุณก็จะไปดูแลสิ่งต่างๆ รอบตัวไม่ได้ เขาจะบอกนักกีฬาทุกครั้งว่า ในทุกๆ ครั้งที่คุณใส่รองเท้า ถุงเท้าของคุณสะอาดหรือยัง เพราะถ้าถุงเท้าของคุณไม่สะอาด ถุงเท้านั้นอาจจะหมักหมมเชื้อโรคและทำให้เท้าของคุณเกิดบาดแผลได้ง่าย ทีนี้ถ้าเท้าคุณเกิดบาดแผล หากคุณไปเล่นบาสเกตบอล คุณก็แสดงศักยภาพไม่เต็มที่ และเมื่อคุณแสดงศักยภาพไม่เต็มที่ คุณจะเอาชนะคู่แข่งได้อย่างไร และถ้าคุณเอาชนะคู่แข่งไม่ได้ ก็อย่าหวังว่าจะเป็นแชมเปี้ยนได้เลย เห็นไหมครับ และสิ่งที่โค้ชจอห์นวูเดนทำครับทำให้ทีมบาสเกตบอลของเขาประสบความสำเร็จจนกลายเป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้ ถ้าคุณผู้ฟังไป search คำว่าจอห์นวูเดนใน Google คุณจะเจอเลย ซึ่งข้อนี้มันจะเป็นเหมือนรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ แต่มันมีผลกับชีวิตมากกว่าที่เราคิด ผมจะยกตัวอย่างถึงหนังสือ Make Your Bed ของนายพลวิลเลียมแมคลาเรน การเก็บที่นอนเป็นภูมิปัญญาอันล้ำค่าจากทหารตั้งแต่รุ่นสู่รุ่น มันเป็นการตอกย้ำจิตวิญญาณของนักรบว่า รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตคือสิ่งที่เราจะไม่มองข้าม หากวันนี้คุณตื่นเช้ามาแล้วเก็บที่นอนได้ มันก็หมายความว่าคุณทำสิ่งเล็กๆ ประสบความสำเร็จเป็นสิ่งแรก และเดี๋ยวเจ้าสิ่งเล็กๆนั้น มันจะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จที่ใหญ่กว่า นี่คือความลึกซึ้งของ sweat the small stuff ครับ ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ และก็มีปรัชญาหนึ่งที่ผมนึกถึง เรื่องของเกือกม้า ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังบางท่านเคยได้ยินเรื่องราวนี้ ในการทำศึกสงครามระหว่างประเทศเป็นเรื่องของความเป็นความตาย เป็นเรื่องที่มีอิทธิพลอำนาจต่อผู้คนและประชาชน แต่การรบนั้นเริ่มต้นมาตั้งแต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ มันเริ่มมาตั้งแต่ม้า ม้าคือสิ่งมีชีวิตที่จะนำพาให้ขุนศึกไปรบกับอีกฝ่าย หากช่างตีเหล็กไม่ดูแลเกือกม้าให้ดี ปล่อยให้ม้าไม่ได้ใส่เกือก แม้แต่เกือกอันเดียวก็สามารถทำให้ประเทศนั้นพ่ายแพ้ในสงครามได้ หากเกือกม้าที่จะอยู่ใต้เท้าของม้านั้นหายไปแม้เพียงอันเดียว เมื่อม้าพาขุนศึกออกไปรบ การแสดงศักยภาพของม้าตัวนั้นก็จะออกมาไม่เต็มที่ ขุนศึกก็จะมีโอกาสแพ้ และถ้าขุนศึกพ่ายแพ้กับอีกฝ่าย กองทัพก็อาจจะพ่ายแพ้ไปด้วย และถ้ากองทัพพ่ายแพ้กับอีกฝ่าย ประเทศชาติก็จะล่มจมเจอกับหายนะ เพราะความพ่ายแพ้ในสงคราม แต่จุดเริ่มต้นทั้งหมดก็มาจากเกือกม้าที่ไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ นี่คือการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆครับ เมื่อเช้าท่านได้เก็บที่นอนหรือไม่ ในทุกๆ ครั้งที่คุณทำงาน คุณได้จัดโต๊ะให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วหรือยัง ในทุกๆ ครั้งที่คุณจะเริ่มต้นดูแลสุขภาพ คุณได้เตรียมเสื้อผ้าในการออกไปออกกำลังกายแล้วหรือยัง หากวันนี้คุณมีความฝันจะกระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สุขภาพของคุณได้รับการดูแลเอาใจใส่มากขนาดไหนครับ มันคือการดูแลสิ่งเล็กๆ นั่นเอง ต่อไปผมจะพูดถึงกฎข้อที่ หก slow down to go faster ทำสิ่งต่างๆ ให้ช้าลงครับ ในตอนที่ผมยังอยู่ในหน่วยปฏิบัติการพิเศษจะมีอยู่ประโยคนึง ในเรื่องของการใช้อาวุธของเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ทุกคนจะต้องใช้อาวุธได้อย่างคล่องแคล่วชำนาญจะผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อยก็ไม่ได้ แต่สิ่งที่เป็นปรัชญาในการกระทำงานแบบนี้ก็คือ slow ครับ ทำช้าๆ เพราะ เมื่อคุณทำอะไรให้ช้าลงแต่ทำอย่างสม่ำเสมอ เจ้าการกระทำช้าๆนั้นมันจะเกิดความชำนาญและความคล่องแคล่ว และเมื่อคุณเกิดความชำนาญและความคล่องแคล่ว คุณก็จะสามารถทำกิจวัตรนั้นได้อย่างลื่นไหล และอะไรก็ตามที่มันสามารถทำได้อย่างลื่นไหล นั่นแหละคือการกระทำที่รวดเร็ว slow is smooth smooth is fast ครับ ผมชอบประโยคนี้มาก ซึ่งทุกท่านสามารถเอาไปปรับใช้กับชีวิตได้เลย เวลาจะทำทุกเรื่องนะครับ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆทำ อย่าตื่นตระหนก เวลาเจอปัญหา ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ หลายครั้งที่เรารีบพาตัวเองไปเจอปัญหาด้วยความมุทะลุ และหลายครั้งเจ้าความมุทะลุนั้นทำให้เราตัดสินใจพลาด แทนที่เราจะได้เดินหน้ากลับกลายเป็นว่าเราได้เดินถอยหลังเสียเอง ฉะนั้นข้อนี้ตรงตัวครับ slow down to go faster ทำสิ่งต่างๆให้ช้าลง และทุกอย่างจะลื่นไหล และอะไรก็ตามที่ถูกทำได้อย่างลื่นไหล มันจะรวดเร็วเอง ต่อไปเป็นกฎข้อที่ เจ็ด practice then practice more ฝึกฝนให้ชำนาญ หลังจากนั้นเมื่อชำนาญแล้ว จงฝึก ฝึก แล้วก็ฝึกครับ อันนี้เป็นปรัชญาที่คุณไรอันฮอลิเดย์ได้เขียนไว้ เขาได้ยกตัวอย่างถึงอดีตซามูไรท่านหนึ่ง มิยาโมโตะมุซาชิ มิยาโมโตะมุซาชิเป็นซามูไรที่ขึ้นชื่อว่าไร้พ่ายครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่มิยาโมโตะมุซาชิจะต้องไปรบกับคู่ต่อสู้ ซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ที่สูสีกับเขามากที่สุด สิ่งที่มิยาโมโตะมุซาชิทำ เขาไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เขาแค่เอาสิ่งที่เขาฝึกฝนมานานเป็นวันเป็นคืนไปต่อสู้ จนมีปรัชญาหนึ่งที่มิยาโมโตะมุซาชิบอกโชทันเซกิเรน ฝึกฝน เช้ายันค่ำ ฝึกฝนเช้าจดเย็น ฝึกฝนจนชำนาญ และหลังจากนั้นก็ฝึกฝนอีก นี่คือสิ่งที่มิยาโมโตะมุซาชิยึดถือเป็นปรัชญา หากเขาจะฝึกอะไรให้ชำนาญ เขาจะทำไปเรื่อยๆ ทำอยู่อย่างนั้นไม่มีวันหยุด ไม่มีคำว่าดีพอ เพราะสำหรับเรื่องของการรบสำหรับซามูไรนะครับ การรบ จะใช้แค่คำว่าดีพอไม่ได้ เพราะมันเป็นเรื่องของความเป็นความตาย จะมีก็แต่ดีที่สุดเท่านั้น มิยาโมโตะมุซาชิใช้เทคนิคการรบที่เขาได้ฝึกฝนมาแหละครับ ถึงแม้เขาจะเจอคู่ต่อสู้ที่สูสีขนาดไหน จะเจอถูกล็อก เจอ คู่ต่อสู้ใช้ไม้ตายพลิกแพลงขนาดไหนก็ตาม แต่มิยาโมโตะมุซาชิก็สามารถเอาตัวรอด และก็ กระทำกิริยาเล็กๆน้อยๆเท่านั้น เพื่อที่จะเอาชนะอีกฝ่าย และแน่นอนครับ มิยาโมโตะมุซาชิก็เป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะ ซึ่งสิ่งที่เขาทำมันดูเหมือนง่ายมาก ตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจ หากเราเกิดทันนะครับ หากเราได้เห็นมิยาโมโตะมุซาชิทำการรบ ท่าทางกิริยาการใช้อาวุธของเขาจะไม่ได้หวือหวาอะไรเลย มันจะเป็นท่าทางที่เป็นพื้นฐานมากๆ basic มากๆ เขาทำดูเหมือนง่าย แต่ถ้าเราลองไปทำไปฝึก skill ทักษะแบบเขา เราจะรู้เลยว่ามันไม่ง่ายเลยแม้แต่น้อย ทุกท่านลองนึกถึงซามูไรที่เราเห็นในโซเชียลครับ ซามูไรเวลาเขาฟันดาบ เขาฟันทีเดียวแล้วต้นไผ่ขาดเลย ในขณะที่คนทั่วไป ฟันเท่าไหร่ก็ไม่ขาด แต่ซามูไรเหล่านั้นกลับทำดูราวกับว่ามันเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายมากเลย มันคือปรัชญานี่ครับ โชทัน เซกิเรน ฝึกฝนแล้วฝึกฝนอีก ฝึกฝนตั้งแต่เช้า จดค่ำ เมื่อชำนาญแล้วก็ต้องฝึกฝนต่อ นี่คือกฎข้อที่เจ็ดครับ ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่แปด Dress for success ดูแลรูปลักษณ์ตนให้สง่างาม แน่นอนครับ หากพูดถึงเรื่องของร่างกายสิ่งนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ มนุษย์เป็นสิ่งที่ตัดสินกันที่ภายนอกอยู่ตลอดเวลา และบางครั้งตัวเราก็ตัดสินตัวเองจากภายนอกครับ เราส่องกระจก วันไหนที่เราแต่งตัวดี วันไหนที่เราดูแลบุคลิกท่าทางเสื้อผ้าของตัวเองดี เจ้าตัวเราเนี่ยแหละครับ ก็จะมั่นใจในตัวเอง แต่ตรงกันข้าม ในวันไหนที่เราไม่ได้ดูแลตัวเอง ไม่ได้ดูแลเสื้อผ้าหน้าผมปล่อยให้ตัวเองโทรม ตัวเราก็จะตัดสินว่าตัวเรามันไม่ได้เรื่องเลย ตัวเราไม่มีความมั่นใจเลยแม้แต่น้อย ขนาดตัวเรายังตัดสินตัวเองจากภายนอก แล้วโลกใบนี้จะไม่ตัดสินเราจากภายนอกได้อย่างไร ฉะนั้นข้อนี้ครับ ดูแลรูปลักษณ์ของตนให้สง่างาม คุณไม่จำเป็นต้องสวยหรือต้องหล่อ แต่คุณจะต้องรู้กาลเทศะในการวางตน วางบุคลิก ดูแลเสื้อผ้าหน้าผม เพราะมันคือการให้เกียรติสถานที่และผู้คน และถ้าคุณให้เกียรติสถานที่ สถานที่ก็จะให้เกียรติคุณเช่นกัน ผู้คนก็ไม่ต่างกันครับ นี่คือกฎข้อที่แปด กฎข้อที่เก้า manage the load แบ่งการงานแบ่งกิจการให้เป็นครับ วันหนึ่งคุณผู้ฟังจะประสบความสำเร็จ คุณมีความฝัน คุณกล้าทำงานหนัก คุณกล้าแลกหยาดเหงื่อแรงกายและน้ำตาเพื่อผลลัพธ์ความสำเร็จ แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะกลายเป็นปัญหาในอนาคต ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ได้เตรียมตัวรับมือ มันคือการแบ่งงาน ข้อนี้ผมเองก็เคยเจอปัญหาครับ เวลาเราประสบความสำเร็จอะไรมา บางครั้งมันจะเกิดขึ้นจากการลงมือทำของเราคนเดียว แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง งานที่เราเคยประสบความสำเร็จมา เราจะทำคนเดียวไม่ได้ หากเราแบ่งงานไม่เป็น เพดานความสำเร็จของเรา มันจะตีบตัน นี่คือเรื่องของการบริหาร the exterior ครับ บริหารความสัมพันธ์ บริหารความเป็นผู้นำด้วย แบ่งการงานให้เป็น อย่าเก็บทุกอย่างไว้ทำด้วยตัวคนเดียว บทนี้ทำให้ผมนึกถึงท่านขงเบ้งครับ ท่านขงเบ้งเป็นคนที่ฉลาดมากในเรื่องสามก๊ก สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เพียงแค่ความคิดและสติปัญญา แต่จุดอ่อนของขงเบ้งมีอยู่อย่างเดียวเลยครับ ที่เป็นจุดอ่อนที่ใหญ่มาก ในตอนนั้นท่านขงเบ้งเจอปัญหา ท่านขงเบ้งไม่ได้แบ่งงานให้คนอื่นเท่าที่ควร เวลาท่านขงเบ้งครับจะขบคิดงานจะทำการไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆ หรือสิ่งใหญ่ๆ เขาจะเอามาเก็บไว้ทำคนเดียวหมดเลย เขาไม่ได้แบ่งงาน จนท้ายที่สุด การที่เขาหมกมุ่นอยู่กับงานมากเกินไป มันกลับไปทำลายสุขภาพของเขาครับ หลังจากนั้นขงเบ้งก็เจอกับสุขภาพ เจอปัญหาทางกาย เจอปัญหาทางใจทางกิจการบ้านเมือง จนท้ายที่สุดก็พ่ายแพ้ให้กับสุขภาพของตัวเอง นี่คือจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของท่านขงเบ้งก็ว่าได้ครับ เมื่อวันหนึ่งคุณจะมีความสำเร็จ คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะแบ่งความสำเร็จนั้น ให้คนอื่นได้ช่วยทำครับ อย่าเก็บทุกอย่างไว้ทำคนเดียว ต่อไปผมจะพูดถึงกฎข้อที่สิบ Sleep is an act of character นอนให้ดีอยู่เสมอครับ แน่นอนหากพูดถึงเรื่องของร่างกายการนอนเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ข้อนี้ผมจะพูดสั้นๆเลย การนอนคือกิจวัตรที่มารดาธรรมชาติมอบมาให้กับเรา มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ productive มาก มีประสิทธิภาพ มีความสามารถในการทำสิ่งต่างๆ นานามาก แต่เราจำเป็นต้องใช้เวลา แปด ชั่วโมงใน หนึ่งวัน ไปกับการเป็นอัมพาต นั่นคือกลไกของพวกเรา เราจำเป็นต้องพักผ่อน หากเราไม่พักผ่อน ต่อให้เราจะฉลาด จะเก่ง จะขยันขนาดไหน อีกไม่นานเราก็จะพ่ายแพ้ให้กับกลไกทางธรรมชาติอยู่ดี ดังนั้นครับ การนอนคือจุดเริ่มต้นของการดูแลร่างกายและทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต หากวันนี้นอนดี พรุ่งนี้ตื่นมาท่านจะเจอกับผลลัพธ์ที่ดีเลย นี่คือความมหัศจรรย์ของการนอน ต่อไปกฎข้อสุดท้ายครับ กฎข้อที่สิบเอ็ด suffer เผชิญกับความเจ็บปวดครับ Life is suffering นี่จะเป็นประโยคที่ผมไว้ใช้อธิบายนิยามของชีวิต ชีวิตคือความเจ็บปวด เมื่อใดก็ตามที่เราไม่พาชีวิตไปเจอความเจ็บปวดเลย เราจะไม่เติบโต ไม่มีทางเติบโต ชีวิตจึงเป็นความเจ็บปวด เมื่อใดก็ตามที่ท่านสามารถพาตัวเองไปเผชิญกับความเจ็บปวด ท่านกำลังเติบโต ท่านจะกลายเป็นคนที่เก่งขึ้น มันกลายเป็นประโยคที่ว่า the obstacle is the way หากผมให้คุณผู้ฟังนึกถึงอดีต หลายครั้งอดีตที่ทำให้เราจดจำแล้วรู้สึกว่าเราได้เติบโตมากที่สุด มักจะเป็นอดีตที่เจ็บปวด และเราผ่านมาได้ครับ นี่คือเหตุผลที่คุณไรอันฮอลิเดย์ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ ในปรัชญาสโตอิก เขาบอกไว้เลยว่าบางครั้งความล้มเหลวจะเข้ามาในรูปแบบที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ แต่คุณจะต้องรับ เพราะถ้าคุณไม่รับ คุณก็จะถูกกระทำอยู่อย่างนั้น คุณจะต้องเป็นผู้กระทำในชีวิตไม่ใช่เหยื่อ และการที่คุณจะออกจากการเป็นเหยื่อ ก็คือการที่คุณเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดจากการตัดสินใจของตัวเองครับ นี่ก็คือบทสรุปใน part ที่หนึ่งนะครับ The Exterior เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่พูดถึงปรัชญาแล้วทุกคนที่ฟังอยู่สามารถเข้าถึงได้ครับ เป็นปรัชญาของสโตอิกและคุณไรอันฮอลิเดย์ก็ได้เรียบเรียงมาให้พวกเรา และหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ครับ ก็น่าจะได้ปรัชญาบางอย่างในการดูแลโลกภายนอก The exterior ของตัวเองเรียบร้อยแล้ว และในวันนี้ครับ หากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้ให้ลึกซึ้งนะครับ คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับ หนังสือเล่มนี้ยังมีแค่ฉบับภาษาอังกฤษยังไม่ได้มีแปลไทยนะครับ และในวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับ ทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับ สวัสดีครับ และในวันนี้เช่นเคยครับ เหตุผลที่เรามานั่งเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ เป็นเพราะพวกเราเชื่อมั่นในความรู้ มีแค่สิ่งนี้เท่านั้นที่จะทำให้ผู้คนได้ค้นพบอิสรภาพและความสำเร็จ ความรู้จึงเป็นเครื่องมือยืนยันความสำเร็จในชีวิต สิ่งนี้จะเป็นความจริงเสมอ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ชั่วอายุคน และในวันนี้ครับ ขอบคุณและเป็นเกียรติมากที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกัน ในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับ สวัสดีครับ